มาช่วงนี้นะครับมาติดตามผลการประชุมของสอตช.ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ร่วมประชุมด้วยนะครับมีการนำเอาผลสรุปของการตรวจสอบโครงการนี้รายงานให้ในที่ประชุมในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วงสายๆบทสรุปเป็นยังไงครับท่านผู้ว่าสตงครับ
ครับ เรื่องนี้ก็ได้มีการรายงานผ่านท่านเลขาสอตช.นะฮะก็คือท่านประยง
ครับ ปริยาจิต
ครับเลขาปปท.นะฮะซึ่งเป็นเลขาแล้วก็รายงานถึงท่าน
ครับ
ผู้อำนวยการสอตช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านก็รับรู้รับทราบแล้วก็ท่านได้กำชับว่าเรื่องนี้ทุกฝ่ายในศูนย์เนี่ย
ครับ
จะใช้อำนาจของทุกฝ่ายเพื่อจะทำคดีนี้ให้กระชับรวดเร็วเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมอย่างรวดเร็วนะครับ ก็เท่ากับว่าทางสตง.ก็จะเร่งดำเนินการในการที่จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกรายงานแล้วก็เสนอผ่านไปยังศูนย์สอตช.ขณะเดียวกันก็ใช้อำนาจหน้าที่ในของสตง.นี่แหละนะครับ แจ้งไปยังปปช.
ครับ
แล้วก็ปปท.เพื่อให้ส่งเรื่องไปตามกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับอันนี้ก็เราก็เรียกว่าทำคู่ขนานไปส่วนทางศูนย์สอตช.ก็จะมีมาตรการในการที่จะติดตามในเรื่องนี้อย่างกระชั้นชิดให้มีกระบวนการที่เร่งรัดในเรื่องของการดำเนินคดีให้รวดเร็วที่สุดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและก็ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
ครับท่านผู้ว่าสตงครับ กรณีที่เกิดขึ้นที่เทศบาลตำบลเวินพระบาทจะว่าไปแล้วการดำเนินการลักษณะนี้ยังมีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยข้อคิดจากการตรวจสอบและการทำงานร่วมกันของ5เสือแต่ว่ากรณีนี้ไป3เสือเนี่ย มีข้อคิดยังไงครับ
ครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่า เราก็เชื่อว่ายังมีอีกนะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็จะขยายผล
ครับ
การตรวจสอบนี้แล้วก็เสนอเป็นมาตรการไปยังกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะครับเพื่อกำชับกันในเรื่องของการสำรวจตรวจตราโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะหน่วย จังหวัดที่ ติดแม่น้ำโขงที่มีปัญหาคล้ายๆอย่างนี้ในการดูดทรายนะครับอาจจะมีการลักลอบแล้วก็อาจจะมีการหลีกเลี่ยงหรือสร้างหลักฐานเท็จโดยหน่วยงานที่กล่าวอ้างว่า เป็นนโยบายบ้างเป็นปัญหาประชาชนบ้างแอบแฝงพวกนี้แล้วก็มาหาผลประโยชน์ให้กับนายทุนผู้ดูดทรายนะครับอย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้ออกไปปฏิบัติการเพิ่มเติมจากนี้อีกนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ขอฝากไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดที่อยู่ใน ริมแม่น้ำโขงนี่นะครับนะแต่ต้องร่วมกันตรวจตราสอดส่องไม่ให้มีการลักลอบในลักษณะอย่างนี้หรือฝ่าฝืนหลีกเลี่ยงนะครับประเด็นนี้ตรวจสอบไม่ยากหรอกครับนะฮะคือถ้าไม่ได้ผ่าน ศูนย์อนุมัติอนุญาตของการขุดดูดทรายของจังหวัดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ย่อมแสดงว่าเป็นศูนย์ เป็นการดูดทรายเถื่อนนั่นแหละ
ประชาชนที่เฝ้าติดตามการทำงานของสตง.รวมไปถึงในเรื่องของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือสอตช.เนี่ยประชาชนจะมีส่วนร่วมในการเข้ามาเฝ้าระวังเรื่องนี้ได้อย่างไรและจะแจ้งกับทางหน่วยงานเหล่านี้ได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลมีนโยบายในการที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์ที่จัดตั้งขึ้นมาที่เรียกว่าศูนย์สอตช.นี้นะครับ
ครับ
ซึ่งสนธิกำลังกันถึง 11 หน่วยงานแต่ว่ามีหน่วยงานที่ออกปฏิบัติการอย่างน้อย 5 หน่วยงาน
ครับ
ก็ประชาชนที่รู้เห็นพฤติการของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วก็นำเอาข้อมูลเบาะแสต่างๆเนี่ยมาให้กับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยก็ได้ครับนะเมื่อศูนย์ได้รับเรื่องแล้วเนี่ยก็จะออกไปปฏิบัติการนะเพื่อทวงคืนความเป็นธรรมแล้วก็สร้างความถูกต้อง ชอบธรรมให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ร่วมกับประชาชนในการรักษาผลประโยชน์ของประชาชนของประเทศชาติเราด้วยนะครับเพราะงั้นถ้าท่านใดที่มีข้อมูลเบาะแสก็ส่งไปยังสอตช.นะครับไม่ได้ยุ่งยากเลยครับแค่นี้ไปรษณีย์รู้จักนะครับ
ครับ วันนี้รายการคอข่าวขอบพระคุณท่านพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสตง.ครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับในการติดตามตรวจสอบการแก้ไขปัญหาการทุจริตให้กับบ้านเมืองนะครับเงินของแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาตินะครับฉะนั้นการติดตามตรวจสอบจึงถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกๆคนครับวันนี้รายการคอข่าวท่านพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสท่านผู้ว่าสตง.และผมสมโภช โตรักษาลาไปก่อนสวัสดีครับ